พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ที่ท่านทั้งหลายมีอยู่ของดีด้วยกันทั้งนั้น ก็พากันปฏิบัติเอาทำเอาเมื่อเวลาตายแล้วจึงวุ่นวาย แต่ก็ไม่ทำ เวลาตายแล้ววุ่นวายหานิมนต์พระมา บางสกุลมาติกา ก็มากหลาย ไม่ใช่ การถูกที่เกาที่ถูกที่คัน เวลาดีๆรีบปฏิบัตินะ เวลาจะตายแล้วก็จะไปเสียใจ ไม่มีโอกาสที่จะดีได้ก็จะตายแล้ว คือเรื่องทำความดีฉบับนี้ดีกว่า จะได้หายห่วงอะไรๆที่เป็นสมบัติของโลกไม่ใช่สมบัติที่แท้จริงของเรา ตัวจริงไม่มีใครเหลียวแล สมบัติในโลกเราแสวงหามา ทุจริตก็เป็นไฟเผาตัวให้ชิบหายได้จริงๆแค่นี้ขึ้นอยู่กับความฉลาดและความโง่เขลาของผู้แสวงหาแต่ละราย
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง